สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม เมื่อทางร้านลงหน้าตาสินค้าให้ชมก่อน คุณลูกค้าถูกใจสินค้าชิ้นไหนทักเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ จำหน่ายราคาเดียวกับที่ลง YouTube นะคะ ชิ้นไหนจำหน่ายแล้วตัดออกไม่ลงในคลิปค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 7 รายการ สินค้าชิ้นแรกสร้อยข้อมือไพลินซีลอนดอกไม้ประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 22.76 กรัม ประดับเพชร 105 เม็ด รวม 1.05 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 1.4 เซน ช่วงเพชรยาว 5.2 เซน สร้อยยาว 16.5 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 68,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสเปคใหญ่ค่ะ โดยใช้ไพลินซีลอนประดับเป็นเกสรดอกไม้ นำเพชรมาแต่งเติมเป็นกลีบดอกไม้แต่ละดอก หน้างานกว้างถึง 1.4 เซน และใช้ทองหนักบาทกว่า เป็นชิ้นงานที่ใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูสวยเด่นเห็นชัดสะดุดตาค่ะ งานทองหนาสวยแข็งแรงและตัวล็อกมาแบบแน่นหนาดีค่ะ แหวนหยกบ่าประดับเพชรเหลี่ยมปรินเซส เรือนทอง 18K ชุบขาวหนัก 12.36 กรัม ประดับเพชรเหลี่ยมปรินเซส 12 เม็ด รวม 0.90 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.5 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 44,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหยกเนื้อเทียนนะคะ ความพิเศษอยู่ตรงการนำเพชรแฟนซีที่ขาวสวยมาประดับเป็นบ่าข้างสองแถวค่ะ เป็นงาน setting เรียบๆที่มีความหรู ใส่ประดับเสริมความภูมิฐานในการแต่งกายค่ะ งานมาแบบก้านแหวนค่อนข้างหนา หากคุณลูกค้าถูกใจ เผื่อไซส์แหวนใหญ่กว่าเบอร์ปกติขึ้นเล็กน้อยก็ดีค่ะ เพราะใน1วันนิ้วคนเรามีบวมและหดค่ะ เข็มกลัดดอกไม้ทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 11.68 กรัม ประดับเพชร 11 เม็ด 43 ตัง และ 64 เม็ด 64 ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.07 กะรัต ชิ้นงานขนาด 3.8 คูณ 6 เซน ก้านกลัดยาว 4.5 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา 11,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้ทับทิมพม่ามาประดับเป็นกลีบดอกไม้ค่ะ งานสวยมีความละเอียดอ่อนช้อย เข็มกลัดเป็นอีกหนึ่งเครื่องประดับที่เสริมรสนิยมในการแต่งกายค่ะ ทำให้เสื้อผ้าอาภรณ์ของผู้สวมใส่ดูมีสีสันและมีรายละเอียดยิ่งขึ้นค่ะ ต่างหูมุกดีไซน์ผลไม้ เรือนทอง 18K หนัก 4.86 กรัม ประดับเพชร 3 ตัง 4 เม็ด รวม 0.12 กะรัต มุกขนาด 9 มิล ชิ้นงานสูง 1.7 เซน ราคา 11,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์น่ารักเหมือนผลส้มค่ะ โดยการนำเพชรมาประดับส่วนด้านบนของมุกค่ะ เป็นงานดีไซน์เรียบๆที่แอบแฝงความน่ารัก ใส่ประดับในชีวิตประจำวันก็ดูสวยเรียบๆไม่ฉูดฉาดดีค่ะ ต่างหูทับทิมพม่าดิบล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 4.11 กรัม ประดับเพชร 2 ตัง 22 เม็ด รวม 0.44 กะรัต หน้างานทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เซน ราคา 22,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานทับทิมดิบที่เนื้อใสสวยมากค่ะ เป็นเนื้อแก้วและประดับเพชรล้อม เป็นงาน setting เรียบๆที่ใส่ได้ในทุกยุคทุกสมัย งานชิ้นนี้เป็นงานพลอยดิบที่สวยค่ะ พลอยดิบนักเล่นพลอยจะให้ค่าและราคาเนื่องจากสวยโดยไม่ผ่านการปรุงแต่งค่ะ แหวนนิลาพม่าดิบ เรือนทอง 18K หนัก 11.78 กรัม ประดับเพชร 2 ตัง 46 เม็ด รวม 0.92 กะรัต หน้าแหวนสูง 2 เซน แหวนเบอร์ 59 ราคา 45,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่ค่ะ ที่ใส่ประดับแล้ว ทั้งพลอยและเพชรดูเต็มหน้านิ้วค่ะ ชิ้นงานมาในสภาพดี ตัวเรือนทองหนักและก้านแหวนหนาแข็งแรงค่ะ กรณีที่คุณลูกค้าที่ข้อนิ้วค่อนข้างใหญ่ การใช้งานแหวนก้านหนาๆ เบอร์แหวนขอให้เผื่อเล็กน้อยนะคะ กรณีที่คุณลูกค้าใส่แหวนจะต้องมีการผ่านข้อนิ้ว หากใส่เบอร์แหวนเล็กไปจะใส่เข้าได้ยากค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนหยกล้อมเพชร เรือนทอง 90 หนัก 10.6 กรัม ล้อมเพชร 5 ตัง 22 เม็ด และบ่า 3 ตัง 6 เม็ด รวมเพชร 1.28 กะรัต หน้าแหวนขนาด2 คูณ 1.5 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 1,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหยกที่หยกเม็ดใหญ่และสีเขียวอ่อนค่ะ หยกหน้ากว้างและเม็ดนูนสวย ก้านแหวนมาในสภาพดีค่ะ เป็นงานหยกที่ใส่แล้วดูสะดุดตาผู้พบเห็นแน่นอนค่ะ หยกเป็นอัญมณีที่มีความเชื่อมายาวนานแล้วว่า สามารถจะดึงดูดสิ่งโชคดี และทำให้ผู้สวมใส่มีสุขภาพที่ดีค่ะ สีเขียวอ่อนของหยกทำให้ชิ้นงานดูสวยละมุนค่ะ ถูกใจชิ้นไหนทักเข้ามานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ